你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗我是欣欣老师今天我们要一起去学习中文วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เราเรียนบทที่8第八课บทที่8第八课韵母เสียงสระเรามาเรียนเสียงสระก่อนนะคะเด็กๆ跟老师读อ่านตาม老师นะ一一一一跟老师读鸭鸭鸭鸭跟老师读腰腰腰腰真棒跟老师读烟烟烟烟真棒跟老师读央央央央真棒跟老师读庸庸庸庸真棒生词คำศัพท์นะคะเด็กๆ生词อ่านตาม老师ค่ะ虾虾虾虾คือกุ้งกุ้งนะอ่านตาม老师หนึ่งรอบ虾虾真棒อ่านตาม老师ค่ะเหนียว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 คือนก真棒อ่านตาม老师นะ象象象象คือช้างอ่านตาม老师อีกนะ象象真棒อ่านตาม老师นะ熊熊熊熊คือหมี อ่านตามเราชิหนึ่งรอบนะ熊熊真棒อ่านตามเราชินะ小小小小คือเล็กเล็กนะคะเล็กอ่านตามเราชินะ小小真棒อ่านตามเราชินะ天天天天คือท้องฟ้าอ่านตามเราชินะ天天真棒อ่านตามเราชินะมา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 คือคำมาคือศัพท์เสริมน้ำเสียงวางในสุดท้ายอย่างเช่น你是欣欣老师吗คุณเป็น老师欣欣ไหมเหมือนศัพท์เสริมน้ำเสียงนะคะอ่านตามเราใช้หนึ่งรอบมามาแปลว่าไหมด้วยโอเคนะคะต่อไป不是不是不是คือไม่ใช่เมื่อกี้เราชื่อถามว่า你是欣欣老师吗งั้นถ้าบอกว่าไม่ใช่งั้นก็ต้องตอบ不是不是真棒อ่านตามเราชื่อนะ不知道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 คือไม่รู้不知道ไม่รู้โอเคอ่านตามเราชิหนึ่งรอบนะ不知道不知道โอเค真棒ทบทวนคำเรียนคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะเรียนคำศัพท์เสร็จแล้วเรามาทำกิจกรรมเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะงั้นตอนนี้เราจะไปทบทวนคำศัพท์อีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆมาอ่านตามเหล่าชื่อนะคะ虾虾鸟鸟象象熊熊小小天天妈มา不是不是不知道不知道เก่งมาก งั้นเรามาดูกิจกรรม活动เรามาดูอันนี้นะคะเด็กๆ อันนี้คือ กุ้งใช่ไหมคะ กุ้ง กุ้งคือ เรามาดูแอปเปิลอันไหนคือแอปเปิลพิงยินอันไหนเป็นกุ้งนะคะ เรามาดูอันนี้ก่อนเหนียวอันนี้อ่านว่าเหนียวแอปเปิลตกไม่ถูกต้องงั้นเรามาดูคำนี้เสี่ยง เสี่ยงแอปเปิลตกไม่ถูกต้องงั้นเรามาดูเสียว ตกเลยไม่ถูกต้อง เสียง ตกงั้นเรามาดู เสีย โอ้แอปเปิลไปตะกร้าแล้วเสีย หมายถึงว่าเสียถูกต้องนะคะเด็กๆเสีย เทียนก็ตกเลยแอปเปิลตกหมดเลยเหลือคำว่าแอปเปิลเสีย แอปเปิลเสียก็คือกุ้งโอเคนะคะ กุ้ง 真棒เก่งมากเลย งั้นเรามาดูอันนี้นะคะอันนี้คือนกใช่ไหมนกเรามาดูแอปเปิลอันไหนเป็นนกนะคะแอปเปิลอันนี้เรามาดูแอปเปิลนี้ก่อนนะแอปเปิลอันนี้คือเสี่ยง ไม่ถูกต้องแอปเปิลเสี่ยว ไม่ถูกต้องแอปเปิลเทียน ไม่ถูกต้องแอปเปิลเฉียง ไม่ถูกต้องแอปเปิลเหนียวโอ้ไปแล้วถูกต้องเก่งมากเลยงั้นอันนี้เซียอ๋อแอปเปิลเซียคือกุ้งใช่ไหมจำได้ไหมเมื่อกี้คือกุ้ง ไม่ถูกต้องเขาก็ลูดลงมาเลยโอเคอันนี้คือเหนียวเหนียวคือนกนะคะ 真棒เก่งมาก โอเค ตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่54นะคะเด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่54老师的สอนฝึกเขียนอักษรจีน汉字书写练习โอเคเด็กๆเรามาดูคำนี้นะคะคำนี้อ่านว่าเสี่ยว เสี่ยวเสี่ยวคือเล็กใช่ไหมเสี่ยวคือเล็กโอเคเด็กๆมาเขียนตาม老师นะคะเสี่ยวมี3ขีดเรามาดูขีดที่1ชื่อว่าชูเกา ชูเกาขีดที่2คือเพีย เพีย ขีดที่สามคือเตียน เตียน โอเค เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ คำนี้ไม่ยาก งั้นเรามาเขียนอีกหนึ่งรอบที่นี่นะคะ 竖钩撇点 เขียนเสร็จแล้วนะคะ คำนี้อ่านว่าเสียว เสียว ต่อไปเรามาเขียนคำต่อไปนะคะ คำนี้คือเทียน คำนี้เทียน เทียน ท้องฟ้า เทียน มาเขียนตามเราชื่อนะคะ เด็กๆ ขีดที่หนึ่งชื่อว่าหอง หอง ขีดที่สองชื่อว่าหอง หอง ขีดที่สามชื่อว่าเพีย เพีย ขีดที่สี่ชื่อว่าหน้า หน้า โอเค เราจะเขียนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆมาเขียนหนึ่งรอบหอง หอง เพีย หน้า อ่านว่าเทียน เทียน เด็กๆเขียนเสร็จยัง ค่อยๆเขียนนะคะ ไม่ต้องรีบ โอเค下课เลิกเรียนค่ะ เด็กๆวันนี้เรียนถึงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ 再见。